สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ช่องกานต์แสงทองมีเดียChannel กลับมาพบกันในช่วงบ่ายนะครับวันนี้ อี พี ที่สอง สำหรับเพื่อนๆที่ติดตาม แสงทองฟาร์มแพะนมจังหวัดเลย ติดตามเพจนะครับน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกดบายบ้านสมาร์ทโกดฟาร์ม หรือติดต่อสอบถามทางเบอร์ไลน์นะครับศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่ครับ เพื่อนๆที่ติดตามราคาแพะในช่วง สอง เดือนก่อนหน้านี้นะครับหรือว่า เพื่อนๆที่ติดตามอ สอบถามเรื่องน้ำหมักด้วยแล้วก็ราคาแพะที่อัปเดตทุกวันด้วยนะครับแล้วก็ ทั้ง ข่าวข่าวเกี่ยวกับวงการแพะนะครับตลาดนัดแพะในแต่ละจังหวัดนะครับแล้วก็คุณผู้ชมที่ติดต่อสอบถาม จุดรับแพะในจังหวัดต่างๆซึ่งผมไม่ได้อัปเดตทุกจังหวัดนะครับก็อาจจะมี บางจังหวัดที่ ทราบรายละเอียดนะครับเกี่ยวกับ เอส ซี ที่แจ้งเข้ามาแล้วผมก็จะนำเรียนผ่านทางช่องทางของเราให้เพื่อนๆได้รับทราบนะครับ เรื่องของราคาแพะที่ทุกท่านนะครับกำหนดราคาได้เองนะครับเป็นราคาหน้าฟาร์ม นะครับบางครั้งผมก็จะพูดถึงเรื่องของราคาหน้าฟาร์มของแพะ แต่ละจังหวัดนะครับซึ่งท่านจริงๆแล้วสามารถที่จะกำหนดราคาเองได้นะครับแล้วก็พูดคุยเป็นเฉพาะ พื้นที่ไปได้เลยนะครับในเรื่องของราคา แล้วก็ทั้งหลายๆปัจจัยซึ่งทำให้ราคาแพะตอนนี้การส่งออก ความเคลื่อนไหวในระยะ ยาว นะครับส่งผลจากสถานการณ์โควิดบ้างหรือว่าพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่นั้นๆอาจจะ ไม่ได้มีการรวมตัวกันเป็นเฉพาะกิจนะครับเป็นเฉพาะ อำเภอจังหวัดนั้นๆที่จะสามารถรับแพะได้จำนวนเยอะๆในแต่ละจุด นะครับบางจุดก็อาจจะมีทั้ง ความเคลื่อนไหวที่อาจจะ อาจจะมีฟาร์มที่น้อยนะครับในบางพื้นที่แล้วก็อาจจะมีความเคลื่อนไหว ไม่คึกคักเท่าไหร่นะครับอาจจะ บางจุดบางอำเภอบางจังหวัดเท่านั้นนะครับที่อาจจะมีพื้นที่ในการเลี้ยงแพะเยอะๆแล้วก็มีการรวมกลุ่มกันได้ สถานการณ์บางพื้นที่ก็อาจจะดีขึ้นกว่านี้นะครับจาก การเช็คราคาหรือว่าจากการที่เราดูราคาแล้วเห็นว่าราคาแพะ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับช่องกานต์แสงทองมีเดียChannel แล้วก็อัปเดตราคาแพะนะครับตามที่พี่น้องได้แจ้งเข้ามาบางส่วนบางจังหวัดบางพื้นที่ ราคาแพะที่ถูกกำหนดเองจากทางกลุ่มนะครับผู้มารับแพะโดยตรงหรือว่าเกษตรกรที่กำหนดราคาได้เองหน้าฟาร์มนะครับ ราคาที่อยู่ในพื้นที่นั้นๆซึ่งคาดว่าจะเป็นราคากลาง นะครับพี่น้องในแต่ละจังหวัดนะครับไม่ต้องอิงราคาตามที่ผมได้แจ้งนะครับเป็นเรื่องของความพอใจระดับ แต่ละฟาร์มที่จะกำหนดราคาได้เองด้วยส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ เป็นราคาที่เราพอใจอยู่ได้นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของ ความสมัครใจด้วยนะครับเรื่องของราคาที่ที่จะสามารถกำหนดได้เองด้วยนะครับ แพะที่เรามีคุณภาพโตแข็งแรง สุขภาพดีนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ บางพื้นที่ต้นทุนก็ต่ำนะครับในการจัดการเรื่องของอาหาร นะครับไม่ได้ เดือดร้อนเรื่องของราคาเท่าไหร่ บางพื้นที่ก็อาจจะมีแพะบอลูกผสมที่มีจำนวนเยอะ แต่ละฟาร์มก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายในการเรื่องของอาหาร นะครับต้นทุนของการ รับอาหารจากแพะด้วยนะครับแล้วก็ ผมเชื่อว่าพี่น้องเกษตรกรที่อยู่ในทางภาคอีสานนะครับ การเตรียมพื้นที่ในการรองรับในการเลี้ยงแพะ นะครับมี พื้นที่ในการปลูกหญ้าชัดเจนนะครับต้นทุนไม่ได้สูงอะไรมากมาย นะครับ แล้วก็เราเลี้ยงด้วยใจรักด้วยนะครับเรื่องของการดูแลสุขภาพแพะในช่วงนี้ก็ถือว่าไม่มีไม่เกิดปัญหาเท่าไหร่ นะครับการดูแลจัดการก็ไม่ได้ยุ่งยากมีค่าใช้จ่ายเรื่องของยาเรื่องของอะไรมากมายนะครับ การใช้สมุนไพรในการดูแลสุขภาพแพะ นะครับก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยซึ่งทำให้มีต้นทุนที่ต่ำ และก็ช่วยให้สุขภาพแพะดีและก็ไม่เป็นโรค นะครับ แข็งแรงสุขภาพดีอย่างถาวร กับการใช้สมุนไพรนะครับช่วยท่านได้สำหรับ เรื่องของสมุนไพรกับแพะหรือว่าสมุนไพรกับสัตว์โดยทั่วไปก็สามารถอยู่กันได้ตลอดนะครับ ราคาแพะหนึ่งร้อยสิบ บาทสำหรับสองเดือนก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็เดือนล่าสุดอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าบาทนะครับแพะขุนสิบกิโลกรัมถึงสิบเก้ากิโลกรัมไม่เกินนี้นะครับถ้าเกินนี้ก็อาจจะมีบวกลบห้าบาทนิดหน่อย นะครับในแต่ละพื้นที่ราคาก็ไม่อิงเท่ากันนะครับอาจจะมีเป็นบางจังหวัดซึ่งทำให้ ราคาแพะได้มีความต่างบวกห้าบาทนะครับลบห้าบาทบ้าง บางจังหวัดก็อาจจะเกินหนึ่งร้อยสิบ บาทนะครับอันนี้ผมพูดเฉพาะ ซึ่งเป็นจุดรวมนะครับในการรับแพะนะครับส่วนตลาดแพะหรือนะครับหน้าฟาร์มนะครับก็หนึ่งร้อยสิบ บาทบวกนะครับก็เป็นไปได้นะครับว่าแต่ละฟาร์มนั้นกำหนดราคาไว้ที่เท่าไหร่ หรือจะเป็นรายตัวนะครับซึ่งจะทำให้เกษตรกรนั้นได้ประโยชน์สูงสุดในการที่จะออกแพะ คัดเลือกสายพันธุ์ที่ดีก็คือไม่ได้มีแพะ อยู่ในข่ายที่เราต้องคัดออกนะครับเป็นแพะที่สมบูรณ์ จากการที่เราใส่ใจเลี้ยงอย่างมีคุณภาพ ก็ดูแลเรื่องของอาหารนะครับกับน้ำ แล้วก็อากาศนะครับสิ่งแวดล้อมเล็กๆน้อยๆซึ่งเราต้อง ต้องใส่ใจดูแลเท่านั้นเองนะครับ คือมันมีคำถามว่าเราใช้เวลากับการเลี้ยงแพะวันหนึ่งเนี่ยเท่าไหร่ นะครับเราใช้เวลากับมันน้อยเกินไปไหม เราใช้เวลากับมันมากจนเกินไปไหมซึ่งทำให้เราขาดรายได้จากส่วนอื่นไหมนะครับ ก็จำนวนแพะที่อยู่ใน การดูแลของเรานั้นจำนวนเท่าไหร่ต่อวันเราต้องใช้เวลาเท่าไหร่ในการดูแลต่อวัน อันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องของการจัดการของแต่ละฟาร์มนะครับ อาหารที่เรามีต้นทุนที่ต่ำหรือไม่ได้มีต้นทุนอะไรเลย ก็นอกจากน้ำมันแล้วก็ค่าเดินทางในการที่จะไปตัดอาหารหรือว่าไปหาอาหารให้เขา จำนวนหนึ่งเล็กน้อยต่อวันไหมนะครับ การใช้พ่อพันธุ์ที่เราคิดว่ามันได้ประโยชน์ในเรื่องของการทั้งโครงสร้างและน้ำหนักที่ดีนะครับ นม สำหรับเลี้ยงแพะเด็กเรามีจำนวนพอหรือไม่นะครับ แล้วก็สิ่งแวดล้อม ข้างเคียง มีหลายๆปัจจัย ซึ่งทำให้เราเกิดต้นทุนอะไรหรือเปล่านั้นตรงนั้นมันมันผมเชื่อว่าการจัดการตั้งแต่แรกเริ่มที่เราเริ่มเลี้ยงนั้น ไม่ได้ส่งผลตรงนี้ให้กับเกษตรกรที่เลี้ยงแพะตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ ก็เป็น ความเคลื่อนไหวนะครับ ก็หลายๆพื้นที่ผมเชื่อว่าประสบการณ์หลายๆท่านที่เลี้ยงมาแล้ว สองสาม ปีขึ้นไป ก็คงจะมีประสบการณ์ในเรื่องของการจัดการที่ดีนะครับ ราคาและก็ทั้งการดูแลนะครับ ระยะเวลาในการดูแลสั้นต่อวันนิดเดียวนะครับ เราใช้เวลานิดเดียวในการดูแลแพะต่อวัน ก็ เขาให้ความสุขกับเราหรือเปล่า เราชอบที่จะเลี้ยงแพะ บางท่านก็อยากเลี้ยงนะครับ บางท่านเลี้ยงแล้วก็อยากขายยกคอกอะไรประมาณนี้ จริงๆแล้วหลายๆท่านก็บอกว่าต้องใช้ความอดทนนะครับกับการเลี้ยงสัตว์ แล้วก็ เขาให้ความสุขเราไหมนะครับ ให้ประโยชน์เราด้วยไหม นะครับ ผมให้กำลังใจทุกท่านนะครับในการเลี้ยงแพะแล้วก็ทั้งเลี้ยงวัวด้วย เลี้ยงควายเลี้ยงกระบือด้วยนะครับอ่ะวันนี้สุขภาพที่ดีของแพะ สุขภาพดีๆของสัตว์เลี้ยงนะครับ กับน้ำหมักสมาร์ทโกดนะครับ น้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกด by บ้านสมาร์ทโกดฟาร์มนะครับ เข้าไปที่เพจนะครับ น้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกด by บ้านสมาร์ทโกดฟาร์มแสงทองฟาร์มแพะนมจังหวัดเลย แล้วก็ทางเบอร์ add ไลน์นะครับ สามารถสั่งซื้อสอบถามรายละเอียดสรรพคุณเรื่องของการใช้ได้ที่เบอร์ add ไลน์นะครับ ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่ หรือว่าทักเข้ามาที่กล่องข้อความเพจนะครับ น้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกด by บ้านสมาร์ทโกดฟาร์ม แสงทองฟาร์มแพะนมจังหวัดเลย หรือคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่อง YouTube นะครับ กานต์แสงทองมีเดียChannel ครับ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันใหม่สำหรับ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ